เป็นไงครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Boy Never Smile
ครับผม
โห
ครับผม
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะ
ครับผม
ก็ตื่นเต้นมากๆที่ได้รับบทบาทก็อย่างผมก็เป็นเมธนะครับ
ใช่ครับผมเป็นไผ่ครับ
ครับผมก็สองคนก็ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นครับแบบเราผ่านการเวิร์กช็อปมาบ้างแล้วแล้วก็รู้สึกว่า
ๆ
อยากเปิดกล้องแล้วตอนนี้เพราะว่าแบบรู้สึกบทสนุกครับบทดีแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ดูด้วย
ครับผม ขอ ครับ
ใช่
Character ของเราในเรื่องนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
สำหรับไทยก่อนแล้วกันครับ
โอเคสำหรับไผ่ก็จะเป็น เด็กคนหนึ่งที่คือเขาอ่ะมีสูตรก๋วยเตี๋ยวของบรรพบุรุษ
อืม
แต่ว่าตัวไผ่เองอ่ะจะเป็นคนที่ทำยังไงก็ทำไม่อร่อยเท่าสูตรก็เลยแบบว่าได้ เพื่อนสุดท้ายแล้วเงินก็สุดท้ายก็เลยมาหุ้นกับเพื่อนสนิทคนหนึ่งเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็คิดสูตรขึ้นมาใหม่เลยใช่ครับแล้วก็ จะมาเจอกับ
เมธครับ
คุณพักคุณเมธใช่ <laughs> แบบว่าเหตุการณ์ที่เจอกันอาจจะแบบต้องรอชมในเรื่องว่าเราจะมาเจอกันได้ยังไงใช่ครับ
ทำไมถึง ปีก่อนหน้านี้อดีตกับปัจจุบันถึงได้มาโคจรได้พบกันนะครับก็ต้อง
อืม ใช่
มาดูกันว่าผมจะมายังไงจะมาทำไมถึงโคจรเจอกัน
อ่า อ่าแล้วคุณเป็นไงบ้างคุณเป็นไงบ้างคุณเมธ
ส่วน ครับ สำหรับเมธนะครับเมธก็เป็นเด็กอายุ18ปีนะครับก็เป็นเด็กจิตใจดีครับอ่อนไหวอ่อนโยนนะครับแล้วเขาคนนี้ครับก็ต้องบอกว่ารักแม่มากแล้วก็จะมีปัญหากับพ่อนิดหน่อยเพราะว่าพ่อสนใจแต่พี่สิงห์ครับก็จะเป็น
ฮะ อืม
น้อยใจคนนึงแหละครับเราก็เลยต้องไปหาความสิ่งที่เติมเต็มหัวใจอะครับ
โอเค
ในอนาคตแล้วก็ได้มาเจอกับเขาเนี่ยแหละครับผม
ใช่ ก็จะมีเรื่องโกลาหลมากมายให้เราต้องเจอกัน
อืม ครับผม
อย่างของเรามีไปถ่าย pilot มาแล้วด้วยเล่าบรรยากาศให้ฟังได้ไหมคะว่าตอนไปถ่ายนี่เป็นยังไงบ้าง
สนุกมาก
ต้องบอกว่าตอนนั้นนี่เราก็ยังละลายพฤติกรรมกันได้แบบไม่สุดนะครับแต่ตอนนี้บอกเลยว่า
เพิ่งเจอกันครั้งแรกๆเนาะตอนนั้น
บอกเลยว่าตอนนี้สุดมากนะครับพฤติกรรมของพวกเราสองคนค่อนข้างจะละลายไปในแนวทางที่สุดแล้วนะครับ
สุดสุด
ก็อยากจะบอกว่าไพลอตอ่ะยังสนุกขนาดนั้นแต่ตอนนี้สุดกว่านี้สุดกว่านั้นแล้วอะครับ
ใช่ ใช่ครับ
เรื่องจริงจะสนุกขนาดไหนครับก็ฝากติดตามเรื่อง Boy Never Smile ของเราสองคนด้วยครับ
อ่ะความรู้สึกของน้องสองคนที่ได้ร่วมงานกับพี่คิมพี่คอปเป็นยังไงบ้างคะถือว่าเป็นรุ่นใหญ่เลย
ต้องบอกว่าไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะได้มายืนอยู่ตรงนี้นะครับเราสองคน
ใช่
รู้สึกและเขาเล่นเป็นพี่ผมด้วยพี่คิมนะครับ
อืม
ความตื่นเต้น ความกดดันว่าเราจะทำพังไหม เขา
ไม่น่านะ
ไม่น่านะเข้าซีนกับเขาจะมีช็อตไหม
ช็อตไมค์หรือเปล่า โอเค
นะครับก็คงจะเป็นความตื่นเต้นแล้วก็ความดีใจที่เราได้เล่นกับรุ่นใหญ่นะครับแล้วก็
ใช่
ภูมิใจ ในตัวพี่เขาแล้วก็ดีใจที่เราได้มาอยู่จุดนี้ครับ
น้องแมวน้องแมว ครับก็ ดีใจครับผมจากที่แบบเราเคยดูผลงานพี่ๆเข้ามาหลายๆเรื่องใช่ไหมแล้วแบบเรื่องเนี้ยเราได้มาเล่นด้วยกันแบบว่าเจอกันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอได้มาเวิร์กช็อปด้วยกันได้มาถ่าย
อืม
pilot ด้วยกันน่ะก็แบบรู้ว่าพี่เขาน่ารักมากๆแล้วก็เป็นกันเองมากๆเวลาเล่นก็แบบสุดเลยพี่เขาจะบอกว่าเล่นไปเลยนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัว
อืม ใช่ อืม ครับ
เราก็เลยแบบ โอเครู้สึกสนุกแล้วก็อยากถ่ายละอยากเริ่มถ่ายแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ดูแล้ว
อืม
Boy Never Smile ปีหน้าจะเป็นยังไง
ครับผม
พี่ๆเขาให้คำแนะนำอะไรบ้างหรือว่าเราไปขอคำแนะนำอะไรจากพี่เขาบ้างคะ
จริงๆแล้วตัวพวกเราแทบจะไม่ต้องขอเลยครับเพราะพี่เขาจะแนะนำตลอด
ใช่
ตลอดเวลาจริงๆนะครับคือต้องบอกว่า
เวลาเวิร์กช็อปเนาะ
ไม่มีถือตัว แล้วก็เป็นกันเองมากๆทำให้เรานักแสดงใหม่ๆหน้าใหม่อะครับมีความที่จะแบบ
อืม
กล้าเล่นไม่เกรงแล้วก็ต้องบอกว่า
ใช่
ขอบคุณที่เป็นครูที่ดีคนหนึ่งนะสำหรับเราสองคนถึงแม้ว่า
อืม
เราจะยังเป็นนักเรียน
นักเรียนฝึกหัดเหรอ
หรือไม่ฝึกหัดอยู่ก็แน่นอนครับสนุกแน่นอน
ใช่
อ่ะแล้วอย่างแบบช่วงเนี้ยมันใกล้เราเปิดกล้องแล้วเราใกล้เปิดกล้องแล้วนี่ใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับ
เราเตรียมตัวเตรียมความพร้อมยังไงบ้างก่อนที่จะเปิดกล้องเนี่ยค่ะ
อืมก็ เราก็พยายามทำความเข้าใจกับบทที่ได้มาครับแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมฝึกซ้อมตัวเองแล้วก็อ่านบท
อืม ครับ
ให้จำให้ได้เนาะเวลาเล่นเวลาแบบเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยเราก็ทำให้เต็มที่ที่สุดเวลาถ่ายจริงๆเราจะได้ไม่เป็นภาระของกองครับแล้วก็ทำให้แบบเวลาเบรกไม่แตกเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็บอกเขาเสมอครับว่าอย่าลืมใส่แมสล้างเจลแอลกอฮอล์ด้วยครับ
ป้องกันตัวเอง
ครับ
อ่ะสุดท้ายเราอยากให้ทั้งคู่ฝากถึงแฟนๆหน่อยค่ะที่จะได้รับชมผลงานของพวกเราทั้งคู่เลย
ครับอ่ะคุณก่อนเลย
ก็ เราสองคนนะครับผมก็รับบทเป็นเมธไผ่ไผ่เมธ
ครับ
นะครับก็ฝากเราสองคนด้วยนะครับกับซีรีส์เรื่อง Boy Never Smile เชื่อว่าตอนนี้ความสุดของพวกเราสองคนจะทำให้ทุกคนได้สนุกกับเรื่องนี้แล้วก็เชื่อว่ารุ่นเดอะของเราจะมี character ที่แปลกใหม่แล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกคนน่าจะจับตามองแล้วก็รอชมกันอยู่ก็อย่าลืมนะครับเดือนเมษายนนี้เนาะ
ใช่ ใช่ครับ
ครับช่องวัน
ฝากด้วยนะครับช่องวัน 31ครับ
31 ครับผม